ในตอนนี้ฉันยังอยู่ที่ญี่ปุ่นกับบอส เราทำงานแล้วก็ใช้เวลาว่างด้วยกัน แต่ส่วนใหญ่ก็จะอยู่ที่โรงแรม เพราะว่ามีแขกแล้วก็ลูกค้าที่เราต้องพบปะ รวมถึงต้องประสานงานต่างๆกันที่นี่ด้วย ฉันได้เรียนรู้อะไรเพิ่มมากขึ้น ในการที่เรามาญี่ปุ่นครั้งนี้จริงๆ และฉันก็ได้รู้จักสถานที่ต่างๆที่บอสเคยอยู่มาก่อนสมัยเด็ก สมัยที่บอสเคยเรียนที่นี่ ตอนที่คบกับคุณอากิโกะน่ะ ฉันไม่ได้ถามถึงเรื่องของคุณอากิโกะกับบอสอีก บอสก็ไม่ได้คิดจะเล่าเรื่องนั้นให้ฟัง ฉันรู้อยู่แล้วว่ามันเป็นยังไง ไม่จำเป็นต้องพูดถึงอดีต ตอนที่อยู่ในเรียวกังหรือว่าโรงแรมด้วยกันนั้น มันเป็นโรงแรมระดับ ห้าดาวสไตล์ญี่ปุ่นท้องถิ่น แล้วก็มีห้องมากมาย มีทั้งห้องประชุมแล้วก็ห้องอาหาร แน่นอนว่าที่นี่ก็มีบ่อน้ำพุร้อนออนเซ็นด้วย ฉันไม่เคยแช่บ่อน้ำพุร้อนของที่ญี่ปุ่น แต่ฉันก็อยากจะลองดูเหมือนกัน เป็นเพราะว่าที่เนี่ยมีทั้งบ่อน้ำร้อนที่รวมทั้งชายและหญิง และบ่อน้ำร้อนที่แยกชายหญิง แต่ว่าทุกคนน่ะก็ต้องแก้ผ้าหมดถ้าเข้าไปใช่ไหมล่ะ ฉันก็เลยไม่กล้าจะเข้าไปที่นั่น ตอนที่มีคนอยู่เยอะๆ บอสบอกว่าถ้าอยากจะแช่บ่อออนเซ็นจริงๆอ่ะ ก็ควรจะไปตอนดึกๆ ตอนที่ไม่ค่อยมีคนแล้ว ถ้าเกิดว่าอายอ่ะนะ ฉันไม่อยากต้องแก้ผ้าต่อหน้าคนอื่นนี่นา แม้ว่าที่จริงแล้วคนที่นี่เขาจะไม่ถืออะไรกัน แต่ฉันอายอ่ะ ในที่สุด วันที่ไม่ค่อยมีคนในช่วงเช้าตรู่ ฉันก็ตัดสินใจที่จะขอให้บอสพามาเข้าบ่อออนเซ็น หรือว่าบ่อน้ำพุร้อนของโรงแรม ฉันไม่เคยลองอะไรแบบนี้ แต่ว่าก็เป็นความฝันที่ครั้งหนึ่งที่ได้มาญี่ปุ่นจะได้ลองแช่บ่อน้ำพุร้อนแท้ๆของที่นี่นะนะ นี่เป็นน้ำร้อนที่ผุดขึ้นมาจากพื้นดินจริงๆ ที่ทางโรงแรมได้จัดพื้นที่ให้ไหลเข้ามาในบ่อน้ำร้อนนี้ ฉันเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วก็รู้ว่าจะต้องล้างตัวก่อนที่จะลงเข้าไปแช่ในบ่อออนเซ็นน่ะ จะต้องอาบน้ำก่อนด้วย แต่ฉันก็ยังไม่กล้าจะถอดกระโจมอกสักที เพราะฉันกลัวนะสิ ว่าจะมีใครเข้ามาที่นี่ ทั้งที่ยังเช้าอยู่เลย บอสก็มาด้วย ตอนนี้เธอใส่ชุดคลุม แล้วก็กำลังจะล้างตัวน่ะ พัด ถ้าล้างตัวเสร็จแล้วก็ลงเข้าไปแช่บ่อน้ำร้อนก่อนได้เลย เดี๋ยวฉันจะตามลงไป ทำไมล่ะยายหนูไม่กล้าลงบ่อคนเดียวกลัวเหรอ ก็หนูอายอะค่ะบอส บ่อมันใหญ่ด้วย แล้วถ้าเกิดมีคนเข้ามาทำไงล่ะคะ หนูไม่กล้าลงอะค่ะ รอบอสก่อนดีกว่านะคะ จะลงพร้อมกับฉันหรือไง มันก็เหมือนกันนั่นแหละ ลงก่อนดีซะอีกจะได้ไม่มีใครเห็นนะ อยู่ในน้ำอะ แต่ว่าน้ำมันใสมากเลยนะคะบอส จะไม่มีใครเห็นหรอคะ หนูอายอะค่ะ คนที่นี่เขาแก้ผ้าลงไปแช่ได้ไงกันคะเนี่ย ใครๆเขาก็ทำกันทั้งนั้นแหละ ฉันก็เคยแช่ตอนคนอยู่เยอะแยะไม่เห็นอายเลย อะไรนะคะนี่บอสเคยแก้ผ้าต่อหน้าคนอื่นด้วยเหรอคะ ก็ใช่นะสิ ก็ใครจะไปเลือกมาตอนเช้าหรือตอนดึกนักหนาล่ะ บางทีฉันก็อยากแช่ก็มาเลย นี่ตอนหนูอยู่ด้วยบอสก็แอบมาแช่บ่อคนเดียวเหรอคะเนี่ย ตั้งหลายทีแล้วเธอน่ะไม่รู้เอง อ้าวแล้วบอสไม่ชวนหนูเลยอะคะ ก็เธอบอกเองไม่ใช่เหรอว่าเธอไม่อยากจะมาน่ะ เธออายไม่ใช่เหรอฉันก็เลยมาก่อนวันก่อนน่ะ บอสไม่เห็นบอกหนูเลยอะแล้วเนี่ยบอสไปแช่บ่อน้ำร้อนต่อหน้าคนอื่นแก้ผ้าต่อหน้าคนอื่นได้ไงคะ คนเยอะหรือเปล่าคะวันนั้นน่ะ ก็เป็นบ่อหญิงล้วนนั่นแหละ ก็มีคนเต็มไปหมดเลย เพราะว่าที่เนี่ยเขาไม่มีบ่อส่วนตัว มีแต่บ่อรวม แต่บอสทำอย่างนั้นได้ไงอะคนอื่นก็เห็นหมดสิคะ ไม่เห็นต้องอายเลยก็แค่เห็นแค่นั้นเองอะที่นี่ทุกคนก็แก้ผ้าหมดนั่นแหละ มันก็แฟร์ๆไม่ใช่เหรอ ไม่มีใครใส่อะไรซะหน่อยเขาห้ามใส่ลงไปนะ แต่ว่าหนูขอใส่ผ้าขนหนูลงไปในบ่อได้ไหมคะ หนูอายอะค่ะ เขาห้ามใส่ลงไปมันจะเสียมารยาท ถ้าใครมาเห็นเข้ามันจะดูแย่กว่าแก้ผ้าลงอีกนะ ก็หนูไม่กล้าถอดผ้านี่คะ ไม่รู้ใครเข้ามาก็ได้ ไม่ได้ล็อกประตูไว้ด้วยอะล็อกไม่ได้ก็ที่เนี่ยเขาเป็นบ่อสาธารณะ ใครอยากเข้าก็ต้องเปิดให้เข้า เดี๋ยวฉันจะรีบล้างตัวจะได้พาเธอลงแล้วกัน ไม่กล้าลงคนเดียวอีก เธอเนี่ยนะพัด คราวหลังบอสอย่ามาเองอีกนะคะ ต้องให้หนูมาด้วยเข้าใจไหมคะ หนูไม่ได้มาด้วยแล้วบอสมาแก้ผ้าคนเดียวคนอื่นเยอะแยะได้ไงคะเนี่ย อย่าบ่นสิหนู ฉันก็บอกแล้วไงว่าเรื่องธรรมดาน่ะ นั่นฉันเริ่มได้ยินเสียงคนแล้ว เดี๋ยวจะมีคนเข้ามาแล้วแน่ๆเลยถ้ายังไม่รีบลงไป ถ้ามีคนมาแล้วจะไม่ได้ลงนะวันเนี้ย ก็ได้ค่ะ ฉันรีบถอดผ้าขนหนูแล้วก็ลงไปในบ่อออนเซ็นน่ะ บอสดุฉันใหญ่เลยบอกว่าให้รีบๆเร็วเข้า ฉันก็เลยกลัวว่าจะมีคนเข้ามาก่อน แต่หลังจากนั้นก็มีคนเข้ามาจริงๆ แล้วบอสก็แก้ผ้าก่อนที่จะลงตามฉันมา ฉันอายมากๆเลยนี่เธอกล้าแก้ผ้าต่อหน้าคนอื่นได้ยังไงกันเนี่ย แล้วคนอื่นก็เห็นเธอไปแล้วด้วยอ่ะ ฉันโกรธบอสมากเลย แล้วฉันก็งอนด้วยนะที่เธอทำแบบเนี้ย แต่บอสบอกว่าไม่เห็นเป็นไรอ่ะ ไม่เป็นไรก็ไม่เป็นไร ยังไงก็แก้ผ้ากันหมดทั้งบ่อแล้วเนี่ย แต่ตอนลุกขึ้นฉันจะลุกยังไงกันเนี่ย หลังจากที่ฉันได้อยู่โรงแรมนี้กับบอส เราทำงานแล้วก็ได้อยู่ด้วยกันทุกวัน ฉันมีความสุขแล้วก็สบายใจขึ้น ตอนนี้ฉันแอบวางแผนลับๆอะนะ หลังจากที่ฉันได้อยู่กับบอส ฉันก็วางแผนเอาไว้นะว่าฉันจะวางแผนที่จะขอบอสแต่งงาน ฉันอยากจะหาวันเหมาะๆหลังจากกลับไปที่ไทย ฉันว่าจะบอกเรื่องนี้กับแม่แล้วก็จะขอบอสแต่งงาน ถ้าเกิดว่าแม่เห็นดีด้วย แต่บางทีฉันอาจจะไม่ต้องขออนุญาตแม่ แต่ฉันอาจจะขอบอสแต่งงานก่อนเลย เพราะฉันกลัวว่าเธอจะเปลี่ยนใจ ฉันว่าต้องทำเซอร์ไพรส์ดีๆหน่อย ไม่งั้น ฉันกลัวเธอจะปฏิเสธฉันหรือไม่พร้อม ฉันกลัวจะเสียหน้าและเสียใจอ่ะ ฉันว่าจะหาซื้อแหวนสักวงอะนะ แล้วก็จะขอบอสแต่งงาน อาจจะไปดินเนอร์ด้วยกัน หรือว่าไปเที่ยวด้วยกันที่ไหนสักแห่ง แต่ถ้ากลับจากญี่ปุ่นแล้ว ฉันว่าฉันคงมีความกล้ามากขึ้น เพราะฉันได้เรียนรู้อะไรจากที่นี่เยอะ ฉันน่าจะเก่งขึ้น และตอนเนี้ยฉันก็ทำงานได้ดี ฉันสามารถที่จะเก็บเงินมากพอที่จะขอบอสแต่งงานได้แล้ว มันอาจจะไม่ได้เยอะมากมายอะไรอะนะ แต่ว่าอย่างน้อยมันก็น่าจะเพียงพอ ถ้าเกิดเธออยากจะอยู่ด้วยกันกับฉันน่ะ บอสบอกว่าผู้หญิงที่เนี่ยเขาไม่ต้องเสียค่าสินสอดกันเวลาจะขอผู้หญิงแต่งงานด้วยอ่ะ ผู้ชายก็ไม่ต้องเสียค่าสินสอดให้ผู้หญิง ไม่เหมือนกับผู้หญิงไทย ฉันไม่ต้องเสียค่าสินสอดให้บอส ใช่หรือเปล่าหรือจะยังไง เพราะว่ายังไงพวกเราก็เป็นคนไทย ถ้าฉันกลับไปบอกแม่ ฉันต้องทำอะไรบ้าง ฉันยังไม่รู้เรื่องนั้นเลย ตอนนี้ฉันก็ไม่มีใครให้ปรึกษาสักเท่าไหร่นอกจากพี่ดนัยคนเดียว ฉันว่าถ้ากลับไปจะลองปรึกษาพี่ดนัยดูว่าฉันจะขอบอสแต่งงานยังไงดี ฉันตื่นเต้นและหวังว่าเธอจะไม่ปฏิเสธฉันนะ ในหลายวันนี้ตอนที่บอสยุ่งๆกับการไปทานข้าวกับลูกค้าและหุ้นส่วน ฉันก็มีโอกาสได้เจอพี่ฮานะในโรงแรมที่เราพักอยู่ด้วยกันด้วย พี่ฮานะก็ดูสดใสขึ้น หลังจากที่เธอเป็นคนที่ได้รับคัดเลือกให้มาที่ญี่ปุ่น เธอดีใจแล้วก็ตอนนี้เธอได้เลื่อนตำแหน่งสูงขึ้นมาก พี่ฮานะเก่งจริงๆ เข้ามาทำงานที่บริษัทเพียงไม่นาน แต่ว่าก็สามารถที่จะเลื่อนขั้นได้ตำแหน่งสูงขนาดนี้แล้วอะ ฉันก็แสดงความดีใจกับเธอด้วย พอฉันได้อยู่กับพี่ฮานะบ่อยเข้าพวกเราก็เริ่มสนิทกันเหมือนเพื่อนเลย พี่ฮานะพูดไทยเก่งขึ้นมาก จากที่พูดไม่ค่อยชัดตอนนี้พูดไทยชัดมากแล้ว เธอได้เล่าให้ฉันฟังถึงตอนสมัยที่เธออยู่ที่นี่ ที่ญี่ปุ่น ฉันอยากจะรู้บางเรื่องก็เลยได้เปิดอกคุยกับพี่ฮานะเรื่องของบอส ฉันเล่าให้พี่ฮานะฟังว่าพี่ฮานะคิดยังไงถ้าเกิดว่าฉันอยากจะขอบอสแต่งงานหรือว่าอยากจะร่วมชีวิตกับบอส แต่พี่ฮานะดูกังวลมาก พอรู้ว่าฉันยังไม่ได้บอกเรื่องนี้กับแม่น่ะ น้องพัดคะ พี่เองก็อยากจะคุยเรื่องนี้กับน้องพัดมาตั้งนานแล้ว ที่จริงอะพี่ก็ไม่ใช่จะเกลียดอะไรบอสทิพย์เขานักหนาหรอกนะคะ พี่ฮานะ หมายความว่าไงอะคะ หนูคิดว่าพี่ฮานะไม่ค่อยชอบบอสซะอีก เป็นเพราะว่าเรื่องของคุณอากิโกะพี่สาวของคุณฮานะใช่ไหมคะ บอสเคยทำให้คุณอากิโกะเสียใจใช่ไหมคะ พี่ฮานะก็เลยไม่ค่อยจะชอบบอสนะคะ
ตอนแรกมันก็ใช่แบบนั้นแหละค่ะ แต่ว่าหลังๆก็ไม่ได้คิดแบบนั้นแล้ว ยังไงบอสก็เป็นหัวหน้าของพี่อยู่ดี ไม่สามารถที่จะเกลียดชังหรืออคติกับบอสได้หรอกค่ะ แต่ว่าเรื่องในอดีต มันก็น่ากลัวอยู่นะคะ ตอนนั้นน่ะ พี่อากิโกะนะคะ
เกิดอะไรขึ้นในอดีต ช่วยเล่าให้หนูฟังมากกว่านี้ได้ไหมคะ หนูไม่กล้าจะถามบอสนะคะ ไม่อยากให้บอสต้องเสียใจหรือว่านึกถึงเรื่องเก่าๆน่ะ
ตอนนั้นพี่เองก็รู้ไม่ได้เยอะมาก แต่ว่าเคยเจอกับพี่อากิโกะครั้งหนึ่ง เธอดูแย่มาก ก่อนที่เธอจะคิดสั้นนะคะ บอสทิพย์แต่ก่อนเป็นคนที่เอาแต่ใจทีเดียว แล้วก็ไม่ค่อยฟังเหตุผล ตอนนั้นนะพี่ฮานะตัดสินใจที่จะเปิดเผยตัวเองกับครอบครัวว่า เธอไม่อยากที่จะแต่งงานกับผู้ชาย ที่พ่อกับแม่น่ะจัดหาเอาไว้ให้ ฉันที่เป็นญาติก็ทำได้แค่ให้กำลังใจเท่านั้น แต่ว่าพี่อากิโกะก็เสียใจมากที่บอสทิพย์กลับไทย และเธอก็คิดว่าไม่มีหวัง พี่อากิโกะนะเธอก็เคยรักบอสทิพย์มากๆเลยนะคะ รักมากจริงๆ เมื่อก่อนนะบอสทิพย์เป็นคนที่เจ้าอารมณ์มากเลยล่ะค่ะ เห็นแบบนี้แล้วไม่ยอมคนด้วย แล้วก็เอาแต่ใจตัวเอง ทำอะไรก็พุ่งตรงไปหมดซะทุกอย่าง ถ้าเกิดว่าน้องพัดจะบอกกับครอบครัว และถ้าเกิดว่าครอบครัวของน้องพัดน่ะไม่ยอมรับในตัวบอสหรือว่าการแต่งงานของผู้หญิงด้วยกันอะไรแบบนั้นอีก พี่ก็กังวลว่าถ้าเกิดอะไรขึ้นเหมือนในอดีตที่เกิดกับพี่อากิโกะขึ้นมา มันก็จะแย่เอาได้นะคะ พี่ก็แค่เป็นห่วงน้องพัดเท่านั้นเอง ก็อยากให้น้องพัดเข้มแข็งแล้วก็พยายามเข้านะคะ หวังว่าคุณแม่ของน้องพัดน่ะจะยอมรับในความรักที่น้องพัดมีกับบอสทิพย์ได้นะคะ
หนูยังไม่ได้บอกแม่เลยค่ะ ไม่รู้ว่าแม่จะคิดยังไงกับเรื่องนี้เหมือนกัน ไม่รู้ว่าจะรับได้หรือเปล่านะคะ ถ้าเกิดหนูอยากจะมีครอบครัวกับบอสจริงๆนะคะ ไม่รู้เลย แต่ว่าถ้าเกิดไม่ยอมรับเนี่ย หนูว่าหนูจะพูดคุยได้นะคะ เพราะว่าแม่หนูก็คงไม่ได้บังคับให้หนูแต่งงานกับผู้ชายหรืออะไรแบบนั้นหรอกค่ะ พี่ฮานะ
เวลาก็ผ่านมานานมากแล้ว ยุคสมัยก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆนะคะ ไม่แน่ว่าแม่น้องพัดอาจจะเข้าใจก็ได้ พี่ก็แค่เตือนเอาไว้ ว่าบางทีนะบอสเธอก็เอาแต่ใจจริงๆ แต่ตอนนี้ก็เห็นว่าเธอน่ะก็เปลี่ยนไปเยอะมากจากแต่ก่อน บางทีอาจจะไม่ใช่คนคนเดิมแล้วก็ได้ ที่เคยใช้อารมณ์กับพี่อากิโกะในอดีตนะคะ ทั้งสองคนน่ะ ได้ยินว่าทะเลาะกันบ่อยมาก พี่อากิโกะเป็นคนที่อ่อนไหวจริงๆ แม้ว่าจะเข้มแข็งแต่ก็เป็นคนที่ตัดสินใจเด็ดขาดนะคะ เลิกก็คือเลิก ไม่เอาก็คือไม่เอา จะเดินหน้าหรือถอยหลัง พี่อากิโกะถ้าตัดสินใจแล้วจะไม่มีใครไปห้ามอะไรได้ บอสเองก็เป็นแบบนั้นเหมือนกัน ก็เลยแยกกันทั้งคู่ในตอนนั้นนะคะ ไม่รู้ว่าน้องพัดจะยังไงนะคะ แต่ก็หวังว่าพี่จะได้ฟังข่าวดีก็แล้วกัน
ขอบคุณนะคะพี่ฮานะที่เตือนนะคะ หนูว่าตอนนี้บอสโตขึ้นแล้วอาจจะไม่ได้เป็นแบบคนเก่าในอดีต หนูเองก็กลัวเหมือนกัน แต่ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นหนูก็จะไม่ทิ้งบอสค่ะ หนูจะไม่ทิ้งบอสจริงๆ หนูจะสู้ค่ะ ถึงแม้ว่าจะไม่มีใครยอมรับก็ตามอ่ะ ถ้าพวกเราจะแต่งงานกันน่ะ ยังไงหนูก็จะสู้ให้ได้ค่ะ เพื่อที่จะได้อยู่กับเธอน่ะ
เห็นน้องพัดรักบอสทิพย์แบบนี้ น่าอิจฉาบอสทิพย์จริงๆเลย ยังไงก็ขอให้มีความสุขมากๆแล้วกันนะคะ
ฉันคุยกับพี่ฮานะนาน หลังจากที่เราเปิดใจด้วยกัน เราก็ได้ไปแช่บ่อน้ำร้อนด้วยกัน แล้วก็นั่งกินข้าวด้วยกัน หลายวันนี้ตอนที่บอสยุ่งกับงาน ฉันก็ใช้เวลาอยู่กับพี่ฮานะเป็นส่วนใหญ่ แต่ตอนที่ฉันกลับมาที่ห้องอีกที และบอสก็ชวนฉันมาแช่บ่อน้ำร้อนด้วยกัน และฉันบอกว่าวันก่อนฉันเพิ่งแช่บ่อน้ำร้อนกับพี่ฮานะไป ไม่อยากจะเข้าออนเซ็นตอนนี้ บอสก็ดูเหมือนจะงอนฉัน และบอกว่าฉันเอาแต่อยู่กับพี่ฮานะตอนที่เธอไม่ว่าง ฉันก็เลยลากบอสมาที่บ่อออนเซ็นให้ได้นะ ฉันกลัวว่าบอสจะดุฉันเพราะเธอดูอารมณ์ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ที่รู้ว่าฉันไปสนิทกับพี่ฮานะมากขึ้นน่ะ เธอไม่รู้หรอกว่าฉันแอบถามเรื่องของบอสกับคุณอากิโกะจากพี่ฮานะตั้งเยอะเลย เพื่อที่จะล้วงความลับในอดีตของบอส ว่าเคยเป็นยังไงมาก่อน แต่บอสก็ยังทำหน้าดุฉันอยู่ และเธอก็ไม่พอใจเอามากๆ เราแช่น้ำกันอยู่แป๊บเดียวแล้วบอสก็ขึ้นไปล้างตัว และเธอก็จะใส่เสื้อผ้าบอกว่าอยากจะกลับขึ้นห้องเลย เพราะว่าเธออยากพักผ่อน พรุ่งนี้ต้องมีคุยงานอีก เธอไม่ได้จะพาฉันเที่ยวอย่างที่บอกเอาไว้ด้วยอ่ะ ดูเธอจะงอนฉันจริงๆ ฉันต้องทำอะไรสักอย่างเพื่อที่จะง้อบอสแล้วล่ะ บอสคะ แช่บ่อน้ำร้อนแป๊บเดียวขึ้นแล้วเหรอคะเนี่ย
ก็เธอไปแช่บ่อน้ำร้อนกับคนอื่นมาแล้วนี่ แช่แป๊บเดียวก็พอแล้ว เดี๋ยวตัวก็เปื่อยกันพอดี ก็ได้ยินว่าไปแช่บ่อน้ำร้อนกับฮานะสองต่อสองมาแล้วไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ซะหน่อยค่ะ ก็วันนั้นก็มีเพื่อนคนอื่นไปด้วยค่ะ
แล้วไหนบอกว่าอายคนอื่นไง บอกว่าให้ฉันมาแช่บ่อน้ำร้อนกับเธอทุกครั้ง เธอบอกเองไม่ใช่เหรอ และเธอแอบไปกับคนอื่น
ก็หนูอยู่กับพี่ฮานะแล้วมันบังเอิญว่าพี่ฮานะอยากแช่บ่อน้ำร้อนพอดีหนูก็เข้ามาเป็นเพื่อนเขาด้วยเท่านั้นเองอะ
ก็เธอบอกฉันเองไม่ใช่เหรอว่าถ้าไปไหนต้องไปด้วยกัน และพอฉันไม่ว่างนี่เธอก็ไปแช่บ่อน้ำร้อนกับคนอื่น
แล้วบอสจะมางอนหนูทำไมคะ ก็พี่ฮานะเขาเป็นเพื่อนร่วมงานนี่คะ แล้วเขาก็ดูแลหนู หนูก็ดูแลเขาตามภาษาเพื่อนนะคะ
คงจะดูแลกันดีมากสินะ ถึงได้หน้าละลื่นอยู่หลายวันมาเนี้ย
อะไรกันคะเนี่ยบอสเอาอีกแล้วนะคะ หนูก็บอกแล้วไงว่าไม่มีอะไรอ่ะ หนูเห็นพี่ฮานะเขาเป็นเพื่อนเป็นพี่เท่านั้นเองค่ะ อีกอย่างหนึ่งหนูก็อยากคุยกับเขา ฉันเกือบจะหลุดออกไปแล้วว่าฉันอยากจะคุยกับพี่ฮานะเรื่องของบอส ฉันก็เลยเงียบเอาไว้ แต่บอสก็ชักสีหน้าแล้วก็ดูโมโหมากตอนที่ฉันพูดแบบนั้น
อยากคุยกับฮานะเหรอ ถ้าอยากคุยกับฮานะก็ไปคุยเลยนะ ฉันก็ไม่อยากจะคุยกับเธอแล้วถ้าเกิดว่าเธออยากจะคุยกับฮานะอะไรนักหนาน่ะ จะคุยกันเรื่องอะไรเหรอ ฉันไม่ต้องรู้ใช่ไหมเรื่องของพวกเธอเนี่ย
บอสจะเพิ่งดูหนูสิคะ ไม่ใช่อย่างนั้นหรอกค่ะ
แล้วเธอคุยกับฮานะเรื่องอะไร ฉันไม่อยากบอกฉันก็ไม่อยากรู้แล้วนะ ฉันจะกลับห้องแล้ว
บอสเดี๋ยวก่อนสิคะ เดี๋ยวก่อนค่ะบอส
อะไรอีกล่ะยีหนู ก็ฉันบอกว่าฉันจะไปพักผ่อนแล้วไง
บอสเดี๋ยวเพิ่งงอนหนู ความจริงอ่ะ หนูก็คุยกับพี่ฮานะเรื่องของบอสนั่นแหละค่ะ
อะไรนะ เรื่องของฉันเหรอ ทำไมล่ะ
ก็
เธอไปคุยกับฮานะเรื่องอะไรของฉัน นี่ยินน่านินทาอะไรฉันกันเหรอ หรือพูดถึงฉันในทางที่ไม่ดีกันแน่ พัด ทำไมเธอทำแบบนี้อ่ะ
ไม่ใช่นะคะบอส คือว่าหนูอยากรู้เรื่องของบอสกับคุณอากิโกะในอดีตอะค่ะ แล้วพี่ฮานะเขาเป็นญาติของคุณอากิโกะนี่คะ เขาก็เลยแชร์เรื่องราวให้หนูฟังก็เท่านั้นนะคะ หนูเป็นห่วงนี่คะเรื่องเรื่องที่เคยมีปัญหาในอดีต ระหว่างบอสกับคุณอากิโกะนะคะ เรื่องครอบครัวของทางฝ่ายนั้นด้วย พี่ฮานะก็เลยเล่าในมุมของเขาให้หนูฟังเท่านั้นเองอะค่ะ
เขาเล่าอะไรบอกมาให้หมด แต่เธอจะไม่อยากเล่าก็ได้นะ ถ้าอยากจะไปคุยกันสองคนก็ไป มีอะไรสงสัยในตัวฉันทำไมไม่มาถามฉันเองล่ะ และไปรู้จักคนอื่น ไม่รู้เขาจะเล่าความจริงให้เธอฟังหรือเปล่าด้วย เธอก็ไปเชื่อคนอื่นจากปากคนอื่นเนี่ยนะพัด แล้วแบบนี้มันจะดีเหรอ ให้ฉันต้องอยู่โดยที่เธอไปถามอะไรกับคนอื่น เวลามีปัญหาเนี่ยนะ แต่ไม่มาถามที่ตัวฉันเอง แล้วแบบเนี้ยจะคบกันยืดเหรอพัด
บอสดูโกรธฉันมากเลย ฉันกลัวตอนนั้นที่เธอพูดแบบนี้ และฉันก็เสียใจ ฉันก็เริ่มงอนแล้วเหมือนกันที่เธอต้องมาดุฉันด้วยอะ ฉันแค่คุยกับพี่ฮานะเท่านั้นเองอะ ไม่กี่วันเท่านั้นเอง อะไรกันคะบอส แล้วมาดุหนูทำไมคะเนี่ย แล้วหมายความว่าไงคะที่ว่าจะอยู่กันไม่ยืดอะ หมายความว่าบอสจะเป็นคนทิ้งหนูใช่ไหมคะ ไหนบอสบอกเองว่าจะไม่ทิ้งหนูไง หนูก็บอกไปแล้วว่าคุยกับพี่ฮานะเรื่องของบอส กับคุณอากิโกะเพราะว่าหนูเป็นห่วงเท่านั้นเองอะ ฉันบอกเธอไม่ได้ว่าฉันมีแผนจะขอเธอแต่งงาน ฉันต้องเก็บเรื่องนั้นไว้เป็นเซอร์ไพรส์นี่นา ฉันบอกออกไปฉันก็จะ fail นะสิ เดี๋ยวแผนก็แตกกันพอดีอะ ฉันไม่รู้จะอธิบายยังไงแล้ว แต่เธอโกรธมากและเธอก็ทำท่าจะเดินจากฉันไปอะ ฉันรีบเข้าไปกอดบอสไว้ ยังไงฉันก็ต้องง้อเธอ แต่บอสก็สะบัดตัวหนีฉันด้วย นี่เธอมาทำเป็นงอนฉันขนาดนี้ได้ยังไงกันเนี่ย บอสคะ บอส หนูมีบอสคนเดียวนะคะ บอสจะไม่เชื่อก็ตามใจ แต่หนูมีบอสคนเดียวมาตลอด หนูเป็นห่วงแล้วก็แคร์บอสมากอะ บอสจะพูดได้ไงว่าจะอยู่กันไม่ยืด ยังไงหนูก็ไม่เลิกกับบอสหรอกนะคะ ถ้าบอสจะมาบอกเลิกหนูก็ไม่ทันแล้วนะคะ
อะไรของเธอนะพาร์ทพูดอะไรเนี่ย คนเริ่มเยอะแล้วนะ ฉันจะออกจากที่นี่แล้วกลับขึ้นห้องในโรงแรมได้แล้ว
ก็หนูบอกว่าหนูไม่ให้บอสทิ้งหนูนะคะ ถ้าบอสมาพูดขู่หนูว่าจะเลิกอะไม่ให้เลิกนะคะ
ฉันยังไม่ได้บอกเลยว่าจะเลิกกับเธอ
ก็บอสพูดเองอะเรื่องจะอยู่กันไม่ยืดไม่ใช่เหรอคะ พูดอย่างนี้ได้ไงอะหนูเสียใจนะคะ
พาร์ทไม่ใช่อย่างนั้นซะหน่อย เธอก็อย่ามางอนฉันก่อนสิ
ก็บอสงอนหนูก่อนเองอะค่ะเมื่อกี้
ไปได้แล้วไปขึ้นห้องไป ฉันขอโทษก็ได้ที่ฉันใส่อารมณ์ไปหน่อย อย่าไปทำเรื่องน่าอายคนอื่นเขาเห็น เร็วเข้าสิ ยิ่งมีคนน่ะพูดถึงพวกเราอยู่นะ
ก็มันจริงนี่คะ ตอนฉันเดินออกมากับบอส ฉันเห็นว่ามีผู้หญิงบางคนที่เขาเป็นคนรู้จักของบอสน่ะ เข้ามาที่นี่แล้วพวกเขาก็เห็นว่าฉันกระหนุงกระหนิงกับบอสแปลกๆ บางทีคนที่นี่หลายๆคนแล้วก็คนที่รู้จักกับหุ้นส่วนแล้วก็ลูกค้าของเราอ่ะ อาจจะรู้แล้วเรื่องฉันกับบอสก็ได้ ว่าพวกเราไม่ได้เป็นแค่เจ้านายกับลูกน้องกัน หรือบางทีอาจจะมีคนไปบอกแล้วว่าฉันกับบอสคบกันอยู่ ถ้าเกิดว่าหุ้นส่วนหรือลูกค้าบางคนที่เขารับเรื่องนี้ไม่ได้ และเรื่องรู้ไปถึงคู่แข่งว่าฉันกับบอสเป็นอะไรกัน และข่าวอาจจะรั่วไหลออกไป แบบนั้นจะเกิดอะไรขึ้นในบริษัทนะ ฉันก็กลัวเหมือนกัน แต่ว่าฉันอยู่ห่างบอสไม่ได้จริงๆ เราตัวติดกันมากแล้วเราก็พักอยู่ด้วยกัน ถ้าเรื่องนี้ใครจะรู้ความจริง ฉันก็ไม่กลัว ก็ให้เขารู้กันไปเลยสิว่าฉันน่ะเป็นแฟนของบอสน่ะ ฉันไม่ยอมอีกแล้วคราวนี้ และฉันก็ไม่ยอมให้เธอมาทิ้งฉันด้วย ไม่ว่ายังไงอ่ะ ฉันอยากจะเอาแต่ใจตัวเองบ้าง ให้เธอรู้ว่าฉันน่ะเป็นห่วงและยังไงก็จะอยู่ข้างๆเธอนะ บอสคะไม่งอนหนูนะคะ ฉันเห็นว่าบอสแอบยิ้มเวลาที่ฉันง้อ ฉันหวังว่าเธอจะไม่ได้โกรธฉันจริงๆ เธอก็รู้ว่าฉันน่ะรักเธอ รักเธอขนาดไหน ฉันหวังว่าถ้าฉันกลับไทยแล้วบอกเรื่องนี้กับแม่ แม่จะยอมรับพวกเราได้ และฉันจะได้แต่งงานกับเธอ ฉันกลัวว่าบอสจะปฏิเสธ ฉันกลัวเหลือเกิน ยังไงฉันก็จะต้องทำทุกอย่าง ไม่ให้เธอทิ้งฉันไป ไม่ให้เธอต้องปล่อยฉันไว้คนเดียว อะไรแบบเนี้ย เพราะว่าคนอย่างฉันน่ะ คงไม่เหมือนกับคุณอากิโกะหรอก ฉันน่ะไม่มีวันจะทิ้งบอส ยังไงก็ไม่มีวัน จนกว่าเธอจะทิ้งฉัน จนกว่าเธอจะเป็นฝ่ายทิ้งฉันไปก่อนเอง